ค่ะอยู่กับบาคาร่าคายเซ็กซี่บาคาร่านะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เรานำในกลุ่มนะจ๊ะทุกคนบอกในกลุ่มให้ลงน้ำเงินไปค่ะ โอ้โหไม่ทันหมดเวลาก่อนค่ะรอบนี้ใครที่อยากเข้ากลุ่มนำเล่นบาคาร่าที่น้องนำอยู่นะจ๊ะสามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดใต้คลิปมาได้เลยโอ้โหรอบนี้โดนไปค่ะ มา-1ค่ะตอนนี้บวกมา2ไม้-1ไม้ค่ะ มาค่ะไปกันต่อโอ้แดงหลุดลงมาแล้ว ค่ะรอบนี้ขออนุญาตไปที่แดงค่ะ400ไปเลยจ้า วันนี้พกทุนมาไม่เยอะนะคะนำเล่นในกลุ่มด้วยใครที่อยากบวกตามกลุ่มอยากเข้ากลุ่มก็จิ้มลิงก์ปักหมุดขอเข้ากลุ่มมาได้เลยนะคะให้เข้ากลุ่มฟรีเฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะจ๊ะ โชว์โอ้โหก้าวอัดขอบไปสวยงาม ทำไมไม่เป็นป๊อก8ไปแล้ว โอ้โหเสมอไป1ทุกคน โอ้โหรอบนี้ขอซ้ำแดงไปเลยแล้วกันค่ะ ซ้ำแดงไปที่เดิมอีก400ค่ะ400เหมือนเดิมค่ะ ซ้ำแดงไปจ้ารอบนี้เขาไพ่ฝั่งมาเก๊ากับเขาไพ่หลักอย่างสวยทุกคนสวยทั้งสองฝั่งเลยแดงมาลูกรอบนี้ปอก9ไปอีกทีสิ โชว์โอ้โหเอา6แต้ม5แต้มโอ้โห บอดเฉยบวกเท่าไหร่วะ บวก3ค่ะทุกคนค่ะบวกมา3ไม้ค่ะซ้ำสวยเลยนะคะรอบนี้ โหแดงจะหลุดลงมาอีกไหมทุกคนถ้าไปแดงก็สวยเลยนะ ถ้าแดงหลุดลงมาสวยเลยนะแดงอีกทีค่ะทุกคนค่ะรอบนี้ใส่ไปเบาๆพอ250ค่ะ มารอบนี้ แดงออกมาสวยๆโอ้โหหน้า3 3อัด5โอ้โหอัด7เฉยเลยมันเกินไปแต้มนึงถ้าอัด6ก็ปอก9แล้วโอ้โหลบมา2ไม้ทุกคนบวก3ลบ2ค่ะตอนนี้แล้วก็เสมอไปอีก1โอ้ยสวยงามเลยค่ะแดง น้ำเงินสวยโอ้โหจะบันไดไหมไปที่น้ำเงินละกันทุกคนน้ำเงินไปที่400ค่ะ400ใส่โบนัสไปด้วย50มา โอ้โห4แต้มกับ5แต้มเอ้าเสมอเฉยรอบนี้ทุกคน โอ้โหโดนกินโบนัสไป50บาท โอ้โหเสมอออก2ไม้ โอ้น้ำเงินสวยจัด ไปค่ะซ้ำน้ำเงินไปอีก1รอบค่ะทุกคนค่ะ มาน้ำเงินแม่ น้ำเงินมา โชว์6อัด3ลูก6อัด3สวยงามปอก9โอ้โหได้โบนัสมาอีกมาค่ะบวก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 4จ้ารอบนี้บวก4ค่ะบวกมาอีก450ค่ะโอ้โหถ้าไปแดงนี่เขาไพ่ฝั่งมาเก๊านี่คือแบบเป็นขั้นบันไดเลยนะไม่ขีดกับเขาไพ่ทึบรอบนี้ไปแดงค่ะทุกคนค่ะไม้สุดท้ายของเราดีกว่า ไปไม้สุดท้ายที่จะลงคลิปนะคะทุกคนค่ะแต่ในกลุ่มเราก็จะดำเนินการต่อไปนะจ๊ะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะคะ อย่าลืมนะคะ จิ้มลิงก์ปักหมุดใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ โชว์โอ้โหเอา8แต้มทุกคนทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนใครอยากบวกตามเข้าไปในกลุ่มด้วยนะคะบ๊ายบายจ้าบวกขึ้นมาเท่าไหร่แล้ว1,700ค่ะทุกคนบ๊ายบาย